ฟักทองคนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นตาต้อตาแดงคันตาบ่อยๆมีอาการตาฟ้าฟางสายตาสั้นฟักทองจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้ค่ะเพราะในฟักทองมีวิตามิน A สูงซึ่งวิตามิน A จะช่วยในการมองเห็นโดยเฉพาะในเวลากลางคืนทำให้การมองเห็นชัดเจนมากขึ้นช่วยให้มีน้ำมาหล่อเลี้ยงดวงตาทำให้เยื่อบุตาไม่แห้งกระจกตาไม่เป็นแผล นอกจากนั้นยังมีเบต้าแคโรทีนช่วยชะลอการเสื่อมของดวงตาด้วยค่ะใบโหระพาผักสีเขียวอีกชนิดหนึ่งที่ช่วยบำรุงสายตาช่วยเรื่องระบบประสาทและการรับภาพของจอประสาทตาไม่ให้เสื่อมสภาพค่ะช่วยปรับแสงที่จะมากระทบกับกระจกตาให้มีความสว่างที่พอเหมาะทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นไข่ อุดมไปด้วยสารลูทีนและซีแซนทินจะช่วยป้องกันความเสื่อมของจุดรับแสงในดวงตาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเรตินาและป้องกันการเสื่อมของเนื้อเยื่อดวงตาค่ะกระเทียมอุดมไปด้วยซัลเฟอร์ช่วยบำรุงสายตาและรักษาสายตาให้เป็นปกติค่ะ